ร่วมกตัญญูนะครับ วันนี้ก็มีทางศิลปินดารานะครับมี คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับคุณต้น อธิวัฒน์ สนิทวงศ์ณอยุธยา ดาราศิลปินอีกหลายๆท่านนะครับอาจจะ ไม่ได้เอ่ยนามก็ต้อง หนาวกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับในนามของพี่น้อง
สิบแปดองศานะครับ วันนี้ทั้ง
ที่ร่วมกตัญญู ที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแทนพี่น้อง ชาวอำเภอภูเพียงนะครับผมพงศินถาลานะพี่น้องก็อาจจะมาไม่ไม่ครบตามยอดที่ ครับก็ จะเป็นทางท่านผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กลางท่านที่มาในวันนี้นะครับ
แล้วก็คณะ
มันอาจจะไม่ได้เยอะแต่รวมๆกันก็ขนมาหลายคันรถเหมือนกันนะคะก็ขอให้ท่านรับสิ่งของเหล่านี้ที่จากจากใจพวกเรา เงินที่ซื้อของเหล่านี้ก็ประชาชนมาบริจาคพวกเราเป็นคนกลางที่นำสิ่งของนี้มามอบให้ทุกท่านนะคะ
ต่อไประดับต่อไปเราจะเป็นการแจกข้าวสารอาหารแห้ง อีกโรงเรียนหนึ่งเชิญครับอาอาจารย์ใหญ่เชิญเลยครับลูกโรงเรียนอะไรครับอาจารย์ครับ
โรงเรียนบ้านทุ่งน้อยค่ะ
โรงเรียนบ้านทุ่งน้อยนะครับมารับไปแล้วนะครับคือ
ตัวน้อยน่ารักมากเลยอ่ะ
หนึ่งเลยนะครับอ่ามี นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีทุนการศึกษาแล้วก็อาหารกลางวันนะครับไปเป็นอาหารกลางวันโรงเรียนละแสนหนึ่งนะครับ เสียภาษีไปเยอะมากครับภาษีเสียเยอะ <laughs> ว่าหนึ่งเราจะทำอะไรบ้างนะครับอ่าคุณต้นอภิวัฒน์ฮะ
เรียบ
มาหยิบถุงหน่อยฮะคุณต้น
เด็กจะรับเป็นตัวอย่าง
อ่า จากเดี๋ยวอ่าแม่เลี้ยงนา แม่เลี้ยงนามาจาก
เด็กๆนะอ่า
อ่าอันนี้สมมติก่อนสมมติอย่าเพิ่งเอาไปจริง
ให้สมมติก่อนนะ
สมมติรับถุงดูนะดูนะครับทุกคนนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
รับถุง รับถุง
อ่าเสร็จแล้วมันจะมีรับถุงเสร็จได้ผ้าห่มผ้าห่มเสร็จมาได้ข้าวสาร
ข้าวสาร
ข้าวสารเสร็จเป็นปลากระป๋อง ปลากระป๋องเสร็จเป็น
ปลากระป๋อง
เป็นผักกาดดอง
<laughs> ปลากระดอง
ผักกาดดองเสร็จมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มาม่า อามีเสือลูกยา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันเป็นยายาเสร็จมาเป็นไม้ขีดไม้ขีดเสร็จมาเป็นเกลือเกลือแล้วรองเท้ารองเท้าและเสื้อของมูลนิธิแล้วก็เป็นขนม
เสื้อ แล้วเอาไปมัดเลย
วาฟเฟิลนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วเอามาผูกมัดกันตรงนี้แล้วก็
<laughs> เออดูสาวน้อยค่อยๆเดินมาลูกมา ไอ้สาวน้อย อ่านี่ คุณครูก็ช่วย นะ อ๋อนี่ครับ เราบอกว่า นี่ครับวันนี้น้องนุ้ยน้องหน่อยนะ มา
ด้วยครับอาสาสมัครคนไหนเอาบัตรท่านไปเขาจะไปรับของพร้อมเงินมาให้ท่านนะครับ ครับ เจ้าที่ป่าไม้นะครับเจ้าที่ป่าไม้ทุกท่านนะครับที่เรามาร่วมทำงานกันวันนี้ ขอเชิญก็ แล้วก็ให้ จับเสื้อ ของคนที่มาช่วยท่านทุกคนนะครับ เขาจะได้ไม่หนีไปไหน
หัวใจนะ มากันด้วยหัวใจดูดีเนี่ยแต่ละคนนะครับแบบ เตรียมจะทำหน้าที่ ใส่สิ่งของนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวพี่
แม่แม่มาเนี่ย
<laughs>
พวกที่มีบัตรที่เดินที่ เดินได้ไปต่อแถวเลยสำหรับคนเดินไม่ได้ จะมีอาสาสมัครมาช่วยนะครับ
อาสาสมัครที่ ช่วยกันครับทุกคนดู นะครับ
ครับขอคุณครูทั้งสองโรงเรียนนะครับทั้งผอโรงเรียนน้ำเกียนและผอโรงเรียนบ้านทุ่งน้อย มารับของ
ต้องขอบคุณพี่น้องจิตอาสาทุกคนด้วยนะครับเนี่ย
ครับขอเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำเกียนและก็ผู้อำนวยการโรงเรียน
ดูภาพเลยครับ เนี่ย
อ๋อมาแล้วครับทุ่งน้อยมาแล้วนะครับ
นะแม่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เช่นเดียวกันนะลูก
ครับผม
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
ครับ ขอให้มีความสุขนะครับผม พระเอกเอาไปส่งให้ยายถึงที่รถเลยนะ
ขอบคุณเจ้า
แข็งแรงนะแม่นะแข็งแรงนะครับ ค่อยๆช้ายายเดินค่อยๆนะยายเดินเร็วไม่ได้ค่อยๆ แก้วนะครับ พี่น้องขอบคุณพี่น้อง อาสา สมาคมกู้ภัยลำปางนะครับ พรุ่งนี้เจอกัน นะครับวันพรุ่งนี้อีกจุดหนึ่งแล้วก็
แป้งแป้งแป้งหอก
แกงหอก
สุดท้ายแล้วสุดท้ายนี่เองไปขนมเหรอเอาไป พ่อตามไป
แจกนี่หว่า
เดี๋ยวสวัสดีเจ้าสวัสดี
เออกุ๊กไก่กุ๊กไก่ที่มาที่หลังเอามา ไก่หมาคนเดียวเลย เดี๋ยวเราจะ ได้เลยจ้า
อ่าจัดการกันให้เรียบร้อยเลยจัดการกันให้เรียบร้อย อ้าวเจอแล้วอ่าแม่นี่แม่ไม่มีผัวใช่ไหมนี่เดี๋ยวแนะนำให้เลยทีนี้
อ่า อ่าอันนี้ไปเก็บตกนะครับอีกชุดสุดท้ายที่ ไม่ได้มีรายชื่อมา แต่ก็ เรียบร้อยครับ
ดนตรีมาเลย เอาเอา